ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งสี่เก้าสามสายลับ สายลับที่ใจไม่แข็งพอคุกเข่าลงบนพื้นเรียบร้อยแล้ว ทว่าไปชิงเหยียนกลับกล่าวต่อราวกับไม่เห็นการกระทำของเขาหานเฉิงอ๋องเสียชีวิตไปแล้วเราไม่อยากผิดคำสัญญาที่ให้ไว้แก่เขาดังนั้นจึงให้โอกาสพวกเจ้าอีกครั้ง หากพวกเจ้าไม่รักษาโอกาสครั้งนี้ไว้ให้ดีก็อย่าหาว่าข้าผิดคำสัญญาที่ให้ไว้กับหานเฉิงอ๋องก็แล้วกัน ไปชิงเหยียนกวาดสายตามองคนเหล่านั้นด้วยรอยยิ้มที่ทำให้คนเหล่านั้นรู้สึกขนลุกชันหวังว่าพวกเจ้าจะวิเคราะห์สถานการณ์ในตอนนี้ได้อย่างถูกต้อง ก่อนเราจากไปเราจะทิ้งสายลับของเราไว้ที่ตงอีหากพวกเจ้าทำเพื่อต้าโจวอย่างเต็มที่ พวกเขาจะคอยให้ความช่วยเหลือพวกเจ้าหากผู้ใดคิดทรยศต้าโจวผู้นั้นย่อมไม่สามารถมีชีวิตกลับไปได้แน่นอนไปชิงเหยียนลุกขึ้นยืนจากนั้นกล่าวต่อขอให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดีหวังว่าคนเหล่านั้นจะสำนึกได้ หากสามารถทำคุณไถ่โทษได้เราจะไม่เอาผิดเรื่องที่แล้วมา ไปชิงเหยียนกล่าวจบก็เดินออกไปจากห้องทันทีไปจินจื้อมองสายลับที่เหลืออยู่ในห้องแวบหนึ่งจากนั้นขมวดคิ้วเดินตามหลังพี่หญิงใหญ่ออกไปด้านนอก นางได้ยินพี่หญิงใหญ่กล่าวกับเซินชิงจูที่ด้านนอก จดนามและตำแหน่งในราชสำนักของคนที่ยินดีอยู่ที่ตงอีต่อลงในบันทึก จากนั้นให้คนลอบนำไปให้ไปหวีเซิงให้เขาใช้คนเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ เจ้ากะเซินชิงจูรับคำและจากไปทำตามคำสั่งทันที ไปจินจื้อเห็นเซินชิงจูไปจึงเดินเอามือไพล่หลังตรงไปหาไปชิงเหยียนจากนั้นเอ่ยถามเสียงเบาเหตุใดพี่หญิงใหญ่จึงให้สายลับเหล่านั้นพบหน้ากันทั้งๆที่รู้ว่ามีคนทรยศเจ้ากับพี่หญิงใหญ่ไม่กลัวว่าพวกนั้นจะสร้างปัญหาให้พวกเราภายหลังหรือเจ้าคะหรือพี่หญิงใหญ่ทำลงไปเพราะเคยรับปากหานเชิงอ๋องไว้ทว่าหากเกิดเรื่องผิดพลาดขึ้นอาจมีคนตายมากกว่าหนึ่งคนนะเจ้าคะ ไปชิงเหยียนมองไปทางไปจินจื้อพลางกล่าวขึ้นยิ้มยิ้มแม้แต่จักรพรรดิตงอียังเป็นคนของต้าโจเหตุใดต้าโจยังต้องการสายลับเหล่านั้นอีกที่พวกเราต้องการก็คือขุนนางคนสำคัญในราชสำนักตงอีที่เป็นคนของต้าโจ การที่พวกเรารู้ตัวตนที่แท้จริงของกันและกันจะทำให้พวกเขามีเป้าหมายเดียวกัน เมื่อครู่พี่บอกฮองเฮาของตงอีไปแล้วไม่ใช่หรืออย่างไรว่าต้าโจมีสายลับมากมายและสายลับเหล่านั้นจะกลายเป็นขุนนางคนสำคัญของตงอี ไปจินจื้อเบิกตาโพลง ข้าคิดว่าพี่หญิงใหญ่แค่จงใจยั่วโมโหนางเท่านั้นเจ้ากะ เหตุใดพี่ต้องยั่วโมหนางด้วยไปชิงเหยียนหยุดฝีเท้าจากนั้นยกมือเขกศีรษะของไปจินจื้อเบาๆตอนนี้ต้าโจเหนือกว่าตงอีในทุกเรื่องไปหวีเซิงอยู่ในตงอีเขาจำเป็นต้องมีขุนนางคนสำคัญในราชสำนักตงอีคอยเป็นพวกเพื่อขัดขวางขุนนางฝ่ายฮองเฮา เช่นนี้อวีเซิงจึงจะสามารถทำสิ่งที่เขาอยากทำได้ ไปจินจื้อพยักหน้าอย่างเข้าใจ ไปชิงเหยียนเดินไปนอกค่ายทหารพลางกล่าวกับไปจินจื้อแน่นอนว่าพวกเราต้องมีคนของเราอยู่ในที่ลับด้วย พวกเราไม่รู้ว่าสายลับคนใดของต้าเหลียงจงจงรักภักดีต่อต้าโจอยู่คนใดทรยศต้าโจหลังจากต้าเหลียงดับสูญแทนที่จะเสียเวลาตรวจสอบพวกเขาทีละคนไม่สู้พาสายลับจำนวนหนึ่งกลับไปต้าโจ จากนั้นผลักคนที่ยินดีอยู่ในตงอีต่อไปอยู่ในที่แจ้งและจัดคนของเรากลุ่มใหม่ซ่อนตัวอยู่ในที่ลับดีกว่า ไปจินจื้อเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นกระจ่างแจ้งในทันทีดังนั้นพี่หญิงใหญ่จึงให้พี่ชิงจูนำรายชื่อไปมอบให้อวีเซิงให้งานพวกเขาใช่หรือไม่เจ้าคะ หากพวกเขาเป็นพวกเดียวกันกับเราพวกเขาย่อมทำทุกอย่างตามคำสั่งของอวีเซิง ต่อให้พวกเขาไม่ใช่พวกเดียวกันกับเราก็คงไม่กล้าสร้างปัญหาให้อวีเซิงอยู่ดีหากกล้าสร้างปัญหาขึ้นอวีเซิงต้องจับได้แน่ถึงเวลานั้นค่อยจัดการกับพวกเขาก็ยังไม่สาย อีกเหตุผลก็เพราะพี่หญิงใหญ่อยากรักษาคำสัญญาที่ให้ไว้กับหานเชิงอ๋องจริงๆจู่ๆไปจินจื้อก็นึกถึงอีกเรื่องขึ้นมาได้ผู้อื่นไม่มีทางรู้ว่าไปหวีเซิงสวมรอยเป็นจักรพรรดิตงอี หากหนึ่งในสายลับของต้าโจวสารภาพเรื่องนี้กับไปหวีเซิงคงน่าสนุกไม่น้อยนะเจ้าคะทว่าหากเขาไปบอกกับฮองเฮาคงไม่ดีแน่ พวกเราควรให้คนจับตาดูพวกเขาไว้นะเจ้าค่ะพี่หญิงใหญ่ ไปชิงเหยียนมองไปทางไปจินจื้อจากนั้นเอื้อมมือไปช่วยจัดผมที่ยุ่งเหยิงให้น้องสาวหากลองใช้สมองคิดเจ้าก็คิดได้ทุกอย่างนี่ เมื่อก่อนวู่วามเกินไป ตอนนี้พวกพี่ชายกลับมาแล้วเจ้ายิ่งขี้เกียจใช้สมองเข้าไปใหญ่ มีพี่หญิงใหญ่กับพวกพี่ชายอยู่ข้าไม่จำเป็นต้องใช้สมองเจ้ากะไปจินจื้อยิ้มกว้างออกมาทว่าหากข้าอยู่คนเดียวข้าจะใช้สมองอย่างเต็มที่แน่นอนเจ้าค่ะ คราวที่แล้วซุนเหวินเหยาคิดหลอกใช้ข้ายังไม่สำเร็จ แถมยังโดนข้าเล่นงานกลับอีกเจ้ากะ เมื่อเห็นพี่หญิงใหญ่เดินไปด้านหน้าไปจินจื้อจึงรีบวิ่งตามไปทันทีพี่หญิงใหญ่จะให้ผู้ใดอยู่ในที่ลับเจ้ากะ เดิมที่ไปชิงเหยียนคิดว่าเฉินชิงเซิงเหมาะสมที่สุดทว่าเมื่อคิดได้ว่าต้องพรากเฉินชิงเซิงมาจากชุนเถาไปชิงเหยียนก็สงสารชุนเถาขึ้นมาทันที หากหาคนไม่ได้จริงๆไปชิงเหยียนจะให้เซินชิงจูและเซียวรั่วไห่อยู่ที่ตงอีต่อถือเป็นการสร้างโอกาสให้คนทั้งคู่ได้ปรับความเข้าใจกันด้วย เมื่อไปชิงเหยียนจัดการเรื่องในวังหลวงเสร็จจึงไปเยี่ยมอาการของหลิวหรูซื่อทันทีหลิวหรูซื่อผอมจนใบหน้าแทบเหลือแต่กระดูกไม่เหลือเค้าโครงความสง่างามก่อนออกเดินทางมาจากต้าโจวเลยแม้แต่น้อยมองแค่ใบหน้าจะรู้สึกว่าเขาแก่ลงกว่าเดิมเป็นสิบปีทว่าดวงตาของเขาเปล่งประกายมาก หลิวหรูซื่อเล่าให้ไปชิงเหยียนฟังว่าองค์ชายสองของตงอีอยากได้หยกจักจั่นเพื่อย้อนเวลาจนเสียสติไปแล้ว ตอนที่แคว้นเทียนเฟิ่งทำสัญญาพันธมิตรกับต้าโจวกระหม่อมพอทราบมาบ้างว่าเทียนเฟิ่งศรัทธาในเทพเจ้ามาก ดังนั้นพวกเขาย่อมเชื่อเรื่องการย้อนเวลาของหยกจักจั่นเป็นธรรมดา กระหม่อมได้ยินว่าซ่าเอเคหันม่อนมอบหยกจักจั่นของตัวเองให้องค์ชายสองเพราะองค์ชายสองขออย่างกระทันหัน ดังนั้นเขาไม่มีเวลาเปลี่ยนหยกจักจั่นปลอมให้องค์ชายสองแน่พะยะค่ะหลิวหรูซื่อเคาะนิ้วลงบนโต๊ะ จากนั้นขยับเข้าไปใกล้ไปชิงเหยียนอีกนิดพลางกล่าวต่อตอนจักรพรรดิเทียนเฟิ่งเดินทางกลับเทียนเฟิ่งเขาไม่ได้ขอหยกจักจั่นคืนจากองค์ชายสองผู้อื่นไม่ทราบทว่ากระหม่อมทราบดีว่าจักรพรรดิเทียนเฟิ่งยอมแลกทุกอย่างเพื่ออหยกจักจั่นของพระพัสดาของต้าโจวตอนที่อยู่ต้าโจวจริงๆที่เขามอบหยกจักจั่นให้องค์ชายสองคงเป็นเพราะอยากทดสอบว่าต้าโจวจะมอบหยกจักจั่นตัวจริงมาให้ตงอีเพื่อรักษาความมั่นคงกับตงอีระหว่างเดิมพันแคว้นกับต้าเยี่ยนหรือไม่ ตอนเขาจากไปเขาไม่มีทางทิ้งหยกจากจันจริงไว้ที่นี่แน่พะยะค่ะ เจ้าสงสัยว่ามีสายลับของเทียนเฟิ่งอยู่ในวังหลวงอย่างนั้นหรือไปชิงเหยียนยกถ้วยชาขึ้นเป่าไอร้อนในถ้วยชาเบาๆพะยะค่ะหลิวรูซื่อพยักหน้าหากสายลับของเทียนเฟิ่งที่อยู่ในวังหลวงร่วมมือกับต้าเยี่ยนสถานการณ์ของตงอีอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกได้พะยะค่ะ ฝ่าบาทควรเตรียมป้องกันไว้ก่อนพะยะค่ะ ไปจินจื้อเห็นที่หญิงใหญ่ยกถ้วยชาขึ้นนางจึงยกตามบ้าง นางชอบความรู้สึกที่นางรู้เรื่องที่ผู้อื่นไม่รู้เป็นที่สุดหลิวหรูซื่อผู้นี้ยังไม่รู้ว่าจักรพรรดิของตงอีคือคนของต้าโจว ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งสี่เก้าสี่ บิดเบือน ใต้เท้าหลิวคงคิดไม่ถึงว่าอีกไม่นานราชสำนักของตงอีจะมีคนของต้าโจวอยู่กว่าครึ่งต่อให้มีตงอีและเทียนเฟิงอีกสิบแคว้นร่วมมือกันก็คงไร้ประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น ไปชิงเหยียนพยักหน้า ข้ารู้แล้วเจ้าพักรักษาตัวให้สบายใจเถิด พะยะค่ะ ในที่สุดหลิวหรูซื่อก็คลายกังวลได้เสียที ฝ่าบาททรงมีแผนการแล้วกระหม่อมก็วางใจแล้วพะยะค่ะ ฝ่าบาท เซินเหลียงอวีเดินเข้ามาด้านในจากนั้นกำหมัดคารวะไปชิงเหยียน เฉิงหยวนจื้อส่งคนมารายงานว่าผู้สำเร็จราชการต้าเยี่ยนมาถึงแล้วพะยะค่ะ ตอนนี้เขาคงส่งคนไปรายงานฮองเฮาและองค์ชายเจ็ดแล้วเช่นกันพะยะค่ะ ไปชิงเหยียนวางถ้วยชาในมือลง สิ่งใดจะเกิดก็ต้องเกิดไปพบผู้สำเร็จราชการของต้าเยี่ยนสักหน่อยเถิดฮองเฮาและองค์ชายเจ็ดส่งคนมาบอกแล้วหรือไม่ว่าจะจัดพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นเมื่อใด เซินเลียงอวิกล่าว ได้ยินว่ากำลังปรึกษากันพะยะค่ะ เมื่อฮองเฮาทำแผลเสร็จก็มีสติขึ้นมาแล้ว ตอนนี้นางสั่งให้สำนักโหหลวงไปดูฤกษ์แล้วพะยะค่ะ หากจะไปพบผู้สำเร็จราชการของต้าเยี่ยนให้กระหม่อมไปกับฝ่าบาทด้วยเถิดพะยะค่ะ หลิวรูซื่อลุกขึ้นยืนโค้งกายคำนับไปชิงเหยียน ต้าเยี่ยนเจ้าเล่ห์เราต้องป้องกันไว้ก่อนครั้งนี้พวกเขาเห็นว่าต้าโจยกกองทัพมาที่นี่จึงอยากมีส่วนแบ่งด้วยแน่นอนพะยะค่ะ ใต้เท้าหลิวพักผ่อนให้หายดีก่อนเถิดมิเป็นอันใดหรอก พวกเขาไม่มีสิ่งที่สามารถต่อรองกับพวกเราได้ ตอนนี้กองทัพของต้าโจวคุมเมืองหลวงและวังหลวงของตงอีไว้หมดแล้วที่สำคัญกองทัพใหญ่ของพวกเราอยู่ที่นอกเมือง พวกเราต้องกลัวอันใดอีก ไปชิงเหยียนให้หลิวรูซื่อพักผ่อนไม่ต้องออกไปส่งนาง เมื่อเดินออกมาจากห้องของหลิวรูซื่อเซินเหลียงอวีกล่าวกับไปชิงเหยียน เสี่ยวไปใส่ไว้เสี่ยวรั่วเจียงกลับมาแล้วขอรับ กลับมาคนเดียวอย่างนั้นหรือ ไปชิงเหยียนประหลาดใจ ขอรับเขารออยู่ที่ด้านนอก กล่าวว่ามีเรื่องจะรายงานขอรับ เซินเหลียงอวีตอบ ไปพบเขากัน ตอนที่ไปชิงเหยียนพาไปจินจื้นจื้นออกมาด้านนอกนางเห็นเซียวรั่วเจียงกำลังถือขนมปังปิ้งอยู่ในมือข้างหนึ่ง ส่วนมืออีกข้างถือน้ำแกงร้อนดูเหมือนว่าเขาจะหิวมาก เมื่อได้ยินเสียงเสื้อกรอกระทับประทับในเหยียนเดินเซียวรั่วเจียงจึงรีบวางขนมปังและน้ำแกงไว้ด้านข้างเขารีบกลืนขนมปังและน้ำแกงลงคอ จากนั้นลุกขึ้นยืนทำความเคารพไปชิงเหยียนโดยไม่มีเวลาสนใจเศษขนมปังที่ติดอยู่ตรงมุมปาก คุณหนูใหญ่หลู่สยงไม่ต้องมากพิธี ไปชิงเหยียนเข้าไปประคองร่างของเซียวรั่วเจียงให้ลุกขึ้นจากนั้นเอ่ยถามหลู่สยงมีเรื่องด่วนอันใดอย่างนั้นหรือ เดิมทีข้ากับพี่ชายอยากสำรวจภูมิศาสตร์ของตงอีและวาดแผนที่ออกมาให้ต้าโจวสร้างปราการคุ้มกันใหม่โดยเร็วที่สุดเพื่อความไม่ประมาททว่านึกไม่ถึงเลยว่าจะพบกับค่ายทหารของต้าเยี่ยนขอรับ เซียวรั่วเจียงลุกขึ้นยืนแล้วมองไปทางไปชิงเหยียน ผู้สำเร็จราชการของต้าเยี่ยนพาทหารมาไม่ถึง แปดพัน นาย เขาให้ทหาร ห้าพัน นายตั้งค่ายทหารรออยู่ที่ภูเขาข้างแม่น้ำเฟยชุย ส่วนตัวเองพาทหารเพียง สามพัน นายมายังเมืองหลวงของตงอี ทหารของพวกเราที่ตั้งค่ายอยู่นอกเมืองตงอีจับตาดูค่ายทหารข้างแม่น้ำเฟยชุยไว้แล้วขอรับ พวกเรากลัวว่าต้าเยี่ยนอาจมีแผนการอื่นท่านพี่คิดว่าพวกเราควรพากองทัพไปล้อมทหาร ห้าพัน นายของต้าเยี่ยนไว้ก่อนเพื่อความไม่ประมาทขอรับเช่นนี้ทหารที่เหลือ สามพัน นายจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเราอีกต่อไปขอรับ เซียวหลงเหยียนเป็นคนรอบคอบการที่เขาทิ้งทหารไว้ที่ริมแม่น้ำเฟยช่วยถือเป็นเรื่องสมเหตุสมผลทว่าเขาคงนึกไม่ถึงว่าจะถูกหรูสยงทั้งสองของนางพบเข้าโดยบังเอิญเช่นนี้ ไปชิงเหยียนมองหน้าเซียวรั่วเจียงพลางกล่าวขึ้นหรูสยงทานขนมปังและน้ำแกงให้หมดก่อนเถิดข้าจะให้คนไปบอกให้อาเจวิงคนไปยังแม่น้ำเฟยช่วยเพื่อตัดการเส้นทางการส่งสารระหว่างกองทัพของต้าเยี่ยยน ให้ข้านำทหารไปเถิดขอรับ เซียวรั่วเจียงโค้งกายคำนับไปชิงเหยียนด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ข้าคุ้นเคยเส้นทางขอรับ ไปชิงเหยียนเม้มปาก ท่านทานอาหารให้เสร็จก่อนข้าจะให้อาเจเวียเตรียมจัดทัพรอให้ท่านนำพวกเขาไปเอง ผู้สำเร็จราชการของต้าเยี่ยนเพิ่งเดินทางถึงประตูเมืองทิศตะวันตกของตงอี ยังมีเวลา ขอรับ เสี่ยวรั่วเจียงรับคำ เซียวหลงเหยียนซิ่งนั่งอยู่บนหลังม้าศึกมองดูเฉิงหยวนจื้อที่ยืนขวางเขาอยู่ที่หน้าประตูเมืองทิศตะวันตกด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเซียวหลงเหยียนจึงเงยหน้ามองไปบนกำแพงจากนั้นกล่าวออกมายิ้มยิ้ม แม่ทัพเฉิงต้าโจวต้องการคุมเมืองหลวงของตงอีไว้ทั้งหมดอย่างนั้นหรือนี่ไม่เหมือนการยกทัพมาช่วยเหลือสักนิด เฉิงหยวนจื้อนับถือที่ผู้สำเร็จราชการของต้าเยี่ยนผู้นี้เคยทิ้งการโจมตีเมืองหลวงของซีเหลียงย้อนกลับไปช่วยเหลือเสี่ยวไปไซของพวกเราดังนั้นเขาจึงปฏิบัติต่อเซียวหลงเหยียนด้วยความเกรงใจทว่าในใจรู้สึกหงุดหงิดมากที่ต้าเยี่ยนคิดจะมาแบ่งผลประโยชน์จากต้าโจว เฉิงหยวนจื้อยกมือคานมาเซียวหลงเหยียนพลางกล่าวยิ้มยิ้ม เดิมทีฝ่าบาทของพวกเรามาเพื่อทำลายล้างตงอีทว่าต่อมาฮองเฮาของตงอินวอนขอนข้องให้ต้าโจรับองค์ชายเจ็ดลี้ภัยไปยังต้าโจและรับปากกับต้าโจว่าจะยอมเป็นรัฐบรรณาการของต้าโจพร้อมทั้งจ่ายเงินชดเชยอีกมากมาย นางยินดีจะมอบบรรณาการให้ต้าโจมากกว่าที่เคยมอบให้ต้าเหลียงสิบทศต้าโจเป็นแคว้นยิ่งใหญ่จึงไม่อยากจัดการกับแคว้นเล็กเช่นนี้สักเท่าใดนักดังนั้นจึงตอบตอบตกลง ทว่าตอนนี้จักรพรรดินีของพวกเราประทับอยู่ในเมืองหลวงพวกเราจึงจำเป็นต้องควบคุมความปลอดภัยของเมืองหลวงตงอีด้วยตัวเอง เซียวหลงเหยียนกำบังเหียนม้าแน่นพลางเอ่ยถามเฉิงหยวนจื้อยิ้มยิ้ม เช่นนั้นข้าเข้าไปได้หรือไม่ ต้าเยี่ยนเป็นแคว้นพันธมิตรของต้าโจย่อมเข้าไปได้อยู่แล้วทว่าไม่ว่าอย่างไรที่นี่ก็คือแคว้นตีผู้สำเร็จราชการโปรดรอสักครู่ข้าส่งคนไปรายงานเรื่องนี้แล้ว เฉิงหยวนจื้อกล่าวยิ้มยิ้ม เซียวหลงเหยียนที่สวมหน้ากากปิดบังใบหน้ายิ้มออกมาน้อยๆที่ต้าโจให้เฉิงหยวนจื้อควบคุมคมไว้เช่นนี้นอกจากเพื่อความปลอดภัยของไปชิงเหยียนแล้วคงเป็นเพราะต้าเยี่ยนด้วย ไม่ต้องใช้สมองคิดเซียวหลงเหยียนก็รู้ว่าอีกสักครู่เขาคงได้เข้าไปในเมืองหลวงที่ถูกต้าโจควบคุมไว้หมดแล้วพร้อมกับองครักษ์เพียงกลุ่มหนึ่งเท่านั้น ใต้ล่าแห่งนี้กำปั้นของผู้ใดหนักกว่ากันผู้นั้นมีสิทธิชี้ชะตานี่คือเรื่องที่สมเหตุสมผล ทว่ามิเป็นอันใดในเมื่อวันนี้ต้าโจไม่ได้ต้องการทำลายล้างแคว้นตงอีแต่จะสนับสนุนจักรพรรดิหุ่นเชิดขึ้นครองราชย์แทน ต้าเยี่ยนของเขาก็จะหาทางทำสัญญาพันธมิตรกับตงอีเพื่อแบ่งผลประโยชน์เช่นเดียวกัน ทว่า เซียวหลงเหยียนยกยิ้มมุมปากเล็กน้อยด้วยนิสัยของอาเป่าอาลี่สร้างปัญหาให้นางเช่นนี้ในเมื่อนางโต้กลับแล้วนางก็คงต้องเอาคืนให้ถึงที่สุดต้าโจต้องสนับสนุนจักรพรรดิหุ่นเชิดขึ้นครองบัลลังก์ของตงอีเพื่อให้เขาสร้างปัญหาให้ต้าเยี่ยนแน่นอนดูเหมือนว่าเขาต้องเสียเวลาเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่บิดเบือนตอนนี้มากขึ้นกว่าเดิมเสียแล้ว พวกเขาสามารถเข้าทางฮองเฮาของตงอีได้นางหลอกใช้ต้าโจให้บุตรชายของตัวเองลี้ภัยไปยังต้าโจได้อย่างปลอดภัยทว่ากลับทำให้หานเฉิงและทหารเรืออีกจำนวนมากของต้าโจเสียชีวิตเห็นได้ชัดว่านางเป็นคนมีฝีมือคนหนึ่ง ได้ข้าจะรอก่อน เมื่อได้รับรายงานแล้วรบกวนแม่ทัพเฉิงส่งคนไปแจ้งให้ข้าทราบด้วย เซียวหลงเหยียนกล่าวจบจึงขี่ม้ากลับไปยังค่ายทหารของตัวเองทันที เซียวหลงเหยียนเพิ่งกลับถึงค่ายทหาร เขาเพิ่งออกจากเมืองหลวงมาได้ไม่นานก็ได้รับรายงานว่าฮองเฮาของตงอีพาขุนนางตงอีไปต้อนรับจักรพรรดินีของงงต้าโจด้วยตัวเอง เซียวหลงเหยียนนั่งมองดูควันที่ลอยออกจากกระถางธูปหอมทรงสัตว์มงคลสามขาอยู่หน้าโต๊ะในกระโจมที่พักจากนั้นยกยิ้มมุมปากเล็กน้อย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ